เทิดไท้องค์ราชัน ภูบาล จงสุขเกษมสำราญผ่องแผ้ว พระเกียรติเกิกกังวานไกลยิ่ง พระสถิตคลองฉัตรแก้วกว่าร้อยพรรษา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทแสงสยามซัพพลายและสำนักข่าวตราดทีวี
การดื่มสุราทำให้ผู้ดื่มทำทุกสิ่งอย่างไว ความสามารถในการครองสติหายไป อย่างไว ตัดสินใจอย่างไว
น้อง เดิมขวดนะ
กลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
น้องชอบล่ำๆไม่ชอบหล่อๆอย่างพี่อะจ๊ะ
อย่างไว เงินในกระเป๋าก็หายไป อย่างไว เวลาหายไปอย่างไว เย้ย ต้องรีบกลับบ้านอย่างไว สตาร์ทรถอย่างไว เหยียบคันเร่งอย่างไว แล้วก็ถึงอย่าง ช้าอยู่อย่างเดียว รู้สึกตัวช้าไป ดื่มก็อย่าขับ เลิกเหล้า อย่างไว
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ผู้ว่าตราดเรียกคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคศูนย์ดำรงธรรมหลังปัญหาไม่คืบหน้า นพค.14 นำเครื่องเจาะขุดบ่อน้ำบาดาลช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในถิ่นทุรกันดาร จังหวัดตราดจัดโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าว ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ผู้ว่าตราดเรียกประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและศูนย์ดำรงธรรมแก้ไขปัญหาชาวตราดร้องเรียนหลังไม่คืบหน้าสั่งผู้บริหารศูนย์ดำรงธรรมเร่งรัดแก้ปัญหาด่วน ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์ดำรงธรรมและคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดตราดหลังได้รับแจ้งได้ร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาผู้บริโภคและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆแล้วซึ่งยังไม่มีความคืบหน้าจึงได้ดำเนินการเรียกประชุมคณะกรรมการทั้งสองหน่วยงานเข้ารายงานให้ทราบถึงความคืบหน้าเพื่อเร่งรัดให้มากที่สุด โดยเรื่องที่นำเสนอนั้นพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องปัญหาการได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งปัญหาที่ดิน การไม่ได้รับความเป็นธรรมจากส่วนราชการ และปัญหาความขัดแย้งส่วนบุคคล และสิทธิประโยชน์ของประชาชนที่กระทบกับประชาชน รวมถึงปัญหาการคุ้มครองผู้บริโภค เช่น การใช้สินค้าคุณภาพต่ำ และรับบริการที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องของบริการสาธารณะ เช่นรถโดยสารสาธารณูปโภค ซึ่งการร้องเรียนของประชาชน ได้รับผลกระทบมาจากผู้บริหารและส่วนราชการ ซึ่งร้องเรียนมาแล้วหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปีแต่ยังไม่มีความคืบหน้า ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวย้ำในที่ประชุมว่าสำหรับอำเภอที่ได้รับมอบหมาย ให้ปลัดอำเภอดูแลและบริหารงานในศูนย์ดำรงธรรม ต้องรู้ปัญหาของผู้ร้องเรียน และสืบสวนการดำเนินคดีอย่างเป็นธรรมและรวดเร็ว หากล่าช้า หรือไม่ทราบที่มาจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัย เช่น อำเภอแหลมงอบ หรือสำนักงานที่ดินจังหวัดตราดที่ต้องแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชน นอกจากนี้เรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคจะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย และหากไม่สามารถเจรจาได้จะส่งเรื่องไปยังสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้เสียหายต่อไป และย้ำในที่ประชุมว่าผู้รับผิดชอบจะต้องรู้ทุกเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนมา และต้องเร่งรัดการแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด พร้อมแจ้งให้กับผู้ร้องเรียนถึงการดำเนินการ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 1 นพค. ติดตามโครงการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในถิ่นทุรกันดารที่จังหวัดตราด และการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ความร่วมมือในการฝึกคอบราโก 2016 ที่กองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาการภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด พลตรี ชิติสัน สุขเกษตร ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตรวจเยี่ยมการทำงานในโครงการต่างๆ ที่ทางนพค 14 ได้รับมอบหมายโดยมีพันเอกกฤษชัยจำนงเนียน ผู้บัญชาการนพค 14 พร้อมกำลังพลให้การต้อนรับ และฟังบรรยายสรุปรวมถึงกล่าวให้โอวาทแนวทางในการปฏิบัติงาน จากนั้นเดินทางตรวจสอบความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมในพื้นที่การก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ที่โรงเรียนบ้านสะใหญ่หมู่ 2 ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยการก่อสร้างอาคารดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ทางความร่วมมือในการฝึก คอบราโกล 2016 ซึ่งจะมีทหารช่างจาก 3 ประเทศมาร่วมการก่อสร้างประกอบด้วย ทหารจากมาเลเซีย 10 นาย ทหารกองพันนาวิกโยธินสหรัฐที่ 3 จำนวน 15 นาย และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 จำนวน 20 นาย รวม 45 นาย โดยมีกำหนดการส่งมอบอาคารประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2559 จากนั้นเดินทางตรวจสอบความคืบหน้าการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลนนทรีโดยทางหน่วยบัญชาการพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้รับการมอบหมายให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในถิ่นทุรกันดารจึงได้จัดเจ้าหน้าที่จัดทำการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพลตรีชิติสันกล่าวว่าการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลในครั้งนี้เป็นนโยบายมาจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยมีการขุดเจาะทั้งบ่อลึกและตื้นพร้อมทั้งพัฒนาซ่อมแซมบ่อบาดาลเก่าซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งถือว่าเป็นงานที่เร่งด่วนโดยจังหวัดตราดจะมีการสำรวจพื้นที่แล้วพบว่ามีความต้องการเจาะน้ำบาดาลรวม 18 บ่อแบ่งเป็นระดับลึก 57-70 เมตร 4 บ่อระดับตื้น 10-15 เมตรจำนวน 14 บ่อนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลเก่าอีก 30 บ่อให้กลับมามีประสิทธิภาพซึ่งโครงการจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาภัยแล้งได้ประมาณ 3,000 ครัวเรือนโดยเจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อให้ประชาชนผู้เดือดร้อนมีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค จังหวัดตราดจัดโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าว นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดการอบรมข่าวแก่สมาชิกเครือข่ายประชาชนตามโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวจังหวัดตราดประจำปี 2559 ซึ่งจังหวัดโดยสำนักการปกครองจังหวัดร่วมกับกลุ่มงานข่าวกอรมนจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้นโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประชาชนจากอำเภอต่างๆรวม 80 คนเข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมวัดหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดนายวรณิมุตตาหารัตน์ปลัดจังหวัดตราดกล่าวว่าเครือข่ายประชาชนนับเป็นบุคคลที่สำคัญในการดำรงสภาพข่ายข่าวภาคประชาชนให้คงอยู่ถาวรและมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานรวมถึงยังสนับสนุนการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในอีกทั้งยังเป็นเรื่องของการจัดตั้งเครือข่ายข่าวครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดสำหรับการจัดโครงการนี้มีวิทยากรจากหน่วยนาวิกโยธินตราดตำรวจภูธรจังหวัดตราดกลุ่มงานข่าวกอรมนจังหวัดตราดและที่ทำการปกครองจังหวัดตราดร่วมเป็นวิทยากรโดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเสาะแสวงหาข่าวกรองที่มีคุณภาพเชื่อถือได้เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐนำข่าวสารดังกล่าวมาใช้ในการวางแผนงานหรือกำหนดนโยบายในระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างถูกต้องจนสามารถใช้ประโยชน์ป้องกันและสกัดกั้นความเคลื่อนไหวหรือภัยคุกคามต่างๆซึ่งจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความสงบสุขของประเทศอย่างไรก็ตามทางจังหวัดขอให้เครือข่ายทุกคนร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลในการป้องกันรักษาสถาบันหลักของประเทศทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
เหล่ากาชาดจังหวัดตราดจัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดเปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อใช้ในงานปีใหม่กาชาดปี 2559 ที่หน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางธรรมิกานิยมศิลป์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดตลอดจนสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมกันจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจให้กาชาดด้วยการเปิดรับบริจาคสิ่งของและเงินสดจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนเพื่อใช้เป็นรางวัลหรือการจัดซื้อรางวัลสมนาคุณสำหรับกิจกรรมการออกร้านกาชาดภายในงานปีใหม่และกาชาดจังหวัดตราดประจำปี 2559 นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดกล่าวว่างานปีใหม่นั้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมปีหน้าบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และการจัดหารายได้เข้าสมทบกองทุนเหล่ากาชาดเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบเหตุต่างๆในพื้นที่จังหวัดตราด โดยงานดังกล่าวจะมีการออกร้านกาชาดการแสดงบนเวทีแล้วยังจะมีการแสดงสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ในระดับดีเด่นของจังหวัดตราดเพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าอีกทางหนึ่ง กู้ภัยสว่างจันทบุรีร่วมกับกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดจัดกิจกรรมหลังคลับสานฝันปันน้ำใจจากพี่สู่น้องเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 18 ธันวาคม 2558 ที่โรงเรียนวัดคลองมะนาวตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายสวัสดิ์วงจำปีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รูดพร้อมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนคลองมะนาวร่วมต้อนรับคณะจากกู้ภัยสว่างจันทบุรีและกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด ซึ่งนายวิชัย อินขนอน นายกเทศมนตรีตำบลพลวงจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมนั้นจัดขึ้นภายใต้ชื่อ หลังวังขับ สานฝันปันน้ำใจจากพี่สู่น้อง ในโรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล โดยให้นักเรียนนั้นมีโอกาสเท่าเทียมกัน สำหรับกิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมสร้างความบันเทิงเล่นเกม สร้างความสนุกสนาน ความสามัคคี รวมถึงยังมีการมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ขนมหนังสือ สมุดเขียน ยาสามัญประจำบ้าน พร้อมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองมะนาวด้วย
ขอเชิญร่วมสร้างบุญ สั่งจองวัตถุมงคลยิ่งใหญ่แห่งปี 2558 เหรียญเสมาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รุ่นบารมีอาภากร ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัตถุประสงค์เพื่อจะสร้างเหรียญเสมาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รุ่นบารมีอาภากร เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างอุโบสถใต้พระองค์ใหญ่ณสำนักสงฆ์อ่าวสลัดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด ประธานจัดสร้างฝ่ายสงฆ์พระเทพสุเมธมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตรประธานฝ่ายฆราวาสนายณรงค์ธีระจันทรางกูลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด วาระหนึ่งพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยพระอาจารย์ไพรวันชยทัตตโต ที่หน้าพระบรมรูปเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณที่พักสงฆ์หาดทรายแดงตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2558 เวลา 14:19 น.วาระสองพิธีมังคลาภิเษกและพุทธาภิเษกเหรียญเสมาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีเกาะช้างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2558 เวลา 14:19 น.สนใจสั่งจองได้ที่ ศูนย์สั่งจองจังหวัดตราดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณอมร 087 167 6999